5. อุโปสถสูตร 116 ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณ ปุพพาราม ปราสาทของนางวิสาขามิคัลลมารดา ก็สมัยนั้นแล พระผู้มีพระภาคแวดล้อมด้วยภิกษุสงฆ์ประทับนั่งอยู่ในวันอุโบสถ ลำดับนั้นแล เมื่อราตรีร่วงไปแล้ว ประถมยามสิ้นไปแล้ว ท่านพระอานนท์ลุกจากอาสนะ กระทำจีวรเฉวียงบ่าข้างหนึ่ง ประนมอัญชลีไปทางที่พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ราตรีล่วงไปแล้ว ประถมยามสิ้นไปแล้ว ภิกษุนั่งอยู่นานแล้ว ขอพระผู้มีพระภาคทรงแสดงปาฏิโมกข์แก่ภิกษุทั้งหลายเถิด เมื่อพระอานนท์กราบทูลอย่างนี้แล้ว พระผู้มีพระภาคนิ่งอยู่ แม้ครั้งที่สอง เมื่อราตรีล่วงไปแล้ว มัชฌิมยามสิ้นไปแล้ว ท่านพระอานนท์ลุกจากอาสนะ กระทำจีวรเฉวียงบ่าข้างหนึ่ง ประนมอัญชลีไปทางที่พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ราตรีล่วงไปแล้ว มัชฌิมยามสิ้นไปแล้ว ภิกษุสงฆ์นั่งอยู่นานแล้ว ขอพระผู้มีพระภาคทรงแสดงปาฏิโมกข์แก่ภิกษุทั้งหลายเถิด แม้ครั้งที่สอง พระผู้มีพระภาคได้ทรงนิ่งอยู่ แม้ครั้งที่สาม เมื่อราตรีล่วงไปแล้ว ปัจฉิมยามสิ้นไปแล้ว อรุณขึ้นไปแล้ว จวนสว่างแล้ว ท่านพระอานนท์ลุกจากอาสนะ กระทำจีวรเฉวียงบ่าข้างหนึ่ง ประนมอัญชลีไปทางที่พระผู้มีพระภาคประทับ ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ราตรีล่วงไปแล้ว ปัจฉิมยามสิ้นแล้ว อรุณขึ้นแล้ว จวนสว่างแล้ว ภิกษุนั่งอยู่นานแล้ว ขอพระผู้มีพระภาคทรงแสดงปาฏิโมกข์แก่ภิกษุทั้งหลายเถิด พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกรอานนท์ บริษัทยังไม่บริสุทธิ์ดังนี้ ทรงหมายถึงใครหนอแล ลำดับนั้น ท่านพระมหาโมคคัลลานะ กำหนดใจของภิกษุทุกหมู่เหล่า ด้วยใจของตนแล้ว ได้พิจารณาเห็นบุคคลนั้นผู้ทุศีล มีธรรมอันลามก มีความประพฤติไม่สะอาด น่ารังเกียจ มีการงานปกปิด ไม่เป็นสมณะ ปฏิญาณว่าเป็นสมณะ ไม่เป็นพรหมจารี ปฏิญาณว่าเป็นพรหมจารี ผู้เน่าใน ผู้อันราคะรั่วลดแล้ว เป็นผู้ดุจหยากเยื่อ นั่งอยู่ในท่ามกลางภิกษุสงฆ์ ครั้นแล้ว ท่านพระมหาโมคคัลลานะ ลุกจากอาสนะเข้าไปหาบุคคลนั้น แล้วได้กล่าวกับบุคคลนั้นว่า จงลุกขึ้นเถิดผู้มีอายุพระผู้มีพระภาคทรงเห็นท่านแล้วท่านไม่มีธรรมเป็นเครื่องอยู่ร่วมกับภิกษุทั้งหลายลำดับนั้นแลบุคคลนั้นได้นิ่งเสียแม้ครั้งที่สองแม้ครั้งที่สามท่านพระมหาโมคคัลลานะก็ได้กล่าวกับบุคคลนั้นว่าจงลุกขึ้นเถิดผู้มีอายุพระผู้มีพระภาคทรงเห็นท่านแล้วท่านไม่มีธรรมเป็นเครื่องอยู่ร่วมกับภิกษุทั้งหลาย แม้ครั้งที่สามบุคคลนั้นก็นิ่งเสีย ลำดับนั้นแลท่านพระมหาโมคคัลลานะจับบุคคลนั้นที่แขน ฉุดให้ออกไปจากภายนอกซุ้มประตูใส่กรแล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ให้บุคคลนั้นออกไปแล้ว บริษัทบริสุทธิ์แล้วขอพระผู้มีพระภาคทรงแสดงปาฏิโมกข์แก่ภิกษุทั้งหลายเถิด พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกรโมคคัลลานะน่าอัศจรรย์ดูกรโมคคัลลานะไม่เคยมีมาแล้วโมฆะบุรุษนี้จะอยู่จนกระทั่งต้องจับแขนฉุดออกไป ลำดับนั้นแลพระผู้มีพระภาคตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าดูกรภิกษุทั้งหลายบัดนี้ตั้งแต่นี้ไปเราจักไม่กระทำอุโบสถแสดงปาฏิโมกข์ตั้งแต่นี้ไปเธอทั้งหลายนั่นแลพึงกระทำอุโบสถแสดงปาฏิโมกข์ดูกรภิกษุทั้งหลายการที่ตถาคตจะพึงกระทำอุโบสถแสดงปาฏิโมกข์ในเมื่อบริษัทไม่บริสุทธิ์นั้นมิใช่ฐานะมิใช่โอกาส 117 ดูกรภิกษุทั้งหลายในมหาสมุทรมีธรรมอันน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีมา8ประการนี้ที่พวกอสูรเห็นแล้วพากันยินดีอยู่ในมหาสมุทร8ประการเป็นไฉน ดูกรภิกษุทั้งหลายมหาสมุทรลาดลุ่มลึกลงไปตามลำดับไม่โกรกชันเหมือนเหวดูกรภิกษุทั้งหลายข้อที่มหาสมุทรลาดลุ่มลึกลงไปตามลำดับไม่โกรกชันเหมือนเหวนี้เป็นธรรมดาอันน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีมาประการที่หนึ่ง มีอยู่ในมหาสมุทรที่พวกอสูรเห็นแล้วเห็นแล้วพากันยินดีอยู่ในมหาสมุทร อีกประการหนึ่งมหาสมุทรเต็มเปี่ยมอยู่เสมอไม่ล้นฝั่งดูกรภิกษุทั้งหลายแม้ข้อที่มหาสมุทรเต็มเปี่ยมอยู่เสมอ ไม่ล้นฝั่งนี้ก็เป็นธรรมอันน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีมาแล้วประการที่สองอีกประการหนึ่งมหาสมุทรย่อมไม่เกลื่อนกลด้วยซากศพเพราะคลื่นย่อมซัดเอาซากศพเข้าหาฝั่งให้ขึ้นบกดูกรภิกษุทั้งหลายแม้ข้อที่มหาสมุทรไม่เกลื่อนกลด้วยซากศพเพราะคลื่นย่อมซัดเอาซากศพเข้าหาฝั่งให้ขึ้นบกนี้ก็เป็นธรรมอันน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีมาประการที่สามอีกประการหนึ่งแม่น้ำสายใหญ่ๆคือแม่น้ำคงคายมนาอจิรวดีสรภูมหีแม่น้ำเหล่านั้นไหลไปถึงมหาสมุทรแล้วย่อมละชื่อและโคตรเดิมหมดถึงการนับว่ามหาสมุทรนั่นเองดูก่อนภิกษุทั้งหลายแม้ข้อที่แม่น้ำสายใหญ่ๆคือแม่น้ำคงคายมุนาอจิรวดีสรภูมหีแม่น้ำเหล่านั้นไหลไปถึงมหาสมุทรแล้วย่อมละชื่อและโคตรเดิมหมดถึงการนับว่ามหาสมุทรนั่นเองนี้ก็เป็นธรรมอันน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีมาประการที่สี่ อีกประการหนึ่งแม่น้ำทุกสายในโลกย่อมไหลไปรวมในมหาสมุทรและสายฝนก็ตกลงมหาสมุทรมหาสมุทรก็มิได้ปรากฏว่าจะพร่องหรือเต็มเพราะน้ำนั้นๆดูกรภิกษุทั้งหลายแม้ข้อที่แม่น้ำทุกสายในโลกไหลไปรวมลงในมหาสมุทรและสายฝนก็ตกลงในมหาสมุทรแต่มหาสมุทรมิได้ปรากฏว่าจะพร่องหรือเต็มเพราะน้ำนั้นๆนี้ก็เป็นธรรมอันน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีมาประการที่ห้า อีกประการหนึ่งมหาสมุทรมีรสเดียวคือรสเค็มดูก่อนภิกษุทั้งหลายแม้ข้อที่มหาสมุทรทั้งหลายมีรสเดียวคือรสเค็มนี้ก็เป็นธรรมอันน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีมาประการที่หก อีกประการหนึ่งมหาสมุทรมีรัตนะมากมายหลายชนิดในมหาสมุทรนั้นมีรัตนะเหล่านี้คือแก้วมุกดาแก้วมณีแก้วไพฑูรย์สังศิลาแก้วประพันธ์ เงินทองทับทิมแก้วมรกตดูกรภิกษุทั้งหลายแม้ข้อที่มหาสมุทรมีรัตนะมากมายหลายชนิดนี้ก็เป็นธรรมอันน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีมาประการที่เจ็ด อีกประการหนึ่งมหาสมุทรเป็นที่พำนักอาศัยของสิ่งมีชีวิตใหญ่ๆสิ่งมีชีวิตใหญ่ๆในมหาสมุทรนั่นคือปาติมิปามิงคะละปาติมิติมิงคะละ พวกอสูร นาค คนธรรม แม้ที่มีร่างกายใหญ่ประมาณ100 โยชน์ 200 โยชน์ 300 โยชน์ 400 โยชน์ 500 โยชน์ก็มีอยู่ ดูกรภิกษุทั้งหลาย แม้ข้อที่มหาสมุทรเป็นที่พำนักของสิ่งมีชีวิตใหญ่ๆ นี้ก็เป็นธรรมอันน่าอัศจรรย์ ไม่เคยมีมา ประการที่8ที่พวกอสูรเห็นแล้วเห็นแล้ว พากันยินดีอยู่ในมหาสมุทร ดูกรภิกษุทั้งหลาย ในมหาสมุทรมีธรรมอันน่าอัศจรรย์ ไม่เคยมีมา8ประการนี้แล ที่พวกอสูรเห็นแล้วเห็นแล้ว พากันยินดีอยู่ในมหาสมุทร 118 ดูกรภิกษุทั้งหลาย ในธรรมวินัยนี้ ก็มีธรรมอันน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีมา8ประการ ที่ภิกษุทั้งหลายเห็นแล้วเห็นแล้ว พากันยินดีอยู่ในธรรมวินัย ฉันนั้นเหมือนกัน8ประการเป็นไฉน ดูกรภิกษุทั้งหลาย ในธรรมวินัยนี้ มีการศึกษาไปตามลำดับ มีการกระทำไปตามลำดับ มีการปฏิบัติไปตามลำดับ มิใช่ว่าจะมีการบรรลุอรหัตผลโดยตรง เปรียบเหมือนมหาสมุทร ลาดลุ่มลึกไปตามลำดับ ไม่โกรกชัน เหมือนเหวฉะนั้น ดูกรภิกษุทั้งหลาย ข้อที่ในธรรมวินัยนี้ มีการศึกษาไปตามลำดับ มีการกระทำไปตามลำดับ มีการปฏิบัติไปตามลำดับ มิใช่ว่าจะมีการบรรลุอรหัตผลโดยตรง นี้เป็นธรรมอันน่าอัศจรรย์ ไม่เคยมีมาประการที่หนึ่ง ในธรรมวินัยนี้ ที่ภิกษุทั้งหลาย เห็นแล้วเห็นแล้ว พากันยินดีอยู่ในธรรมวินัยนี้ ดูกรภิกษุทั้งหลาย สาวกทั้งหลายของเรา ไม่ล่วงสิกขาบท ที่เราบัญญัติแล้ว แม้เพราะเหตุแห่งชีวิต เปรียบเสมือนมหาสมุทร เต็มเปี่ยมอยู่เสมอ ไม่ล้นฝั่งฉะนั้น ดูกรภิกษุทั้งหลาย แม้ข้อที่สาวกทั้งหลายของเรา ไม่ล่วงสิกขาบทที่เราบัญญัติแล้ว นี้ก็เป็นธรรมอันน่าอัศจรรย์ ไม่เคยมีมาประการที่สอง ดูกรภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ทุศีล มีบาป มีความประพฤติไม่สะอาด น่ารังเกียจ ปกปิดกรรมชั่ว ไม่ใช่สมณะ ปฏิญาณว่าเป็นสมณะ ไม่ใช่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ปฏิญาณว่าประพฤติพรหมจรรย์ เสียใน ชุ่มด้วยราคะ เป็นดุจหยากเยื่อ สงฆ์ไม่ยอมอยู่ร่วมกับบุคคลนั้น ประชุมกันยกวัดเธอเสียทันที แม้เขาจะนั่งอยู่ในท่ามกลางภิกษุสงฆ์ แต่เขาก็ชื่อว่าห่างไกลจากสงฆ์ และสงฆ์ก็ห่างไกลจากเขา เปรียบเหมือนมหาสมุทรไม่เกลื่อนกลนด้วยซากศพเพราะคลื่นย่อมซัดเอาซากศพในมหาสมุทรเข้าหาฝั่งให้ขึ้นบกฉะนั้นดูกรภิกษุทั้งหลายแม้ข้อที่บุคคลผู้ทุศีลมีบาปธรรมและสงฆ์ก็ห่างจากเขานี้ก็เป็นธรรมอันน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีมาประการที่สาม ดูกรภิกษุทั้งหลายวรรณะสี่จำพวกคือกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรจันทรออกบวชเป็นบรรพชิตในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วย่อมละชื่อและโคตรเดิมถึงการนับว่าเป็นพระสมณะสักยบุตรทั้งหลายถึงการนับว่าเป็นพระสมณะสักยบุตรทั้งนั้นเปรียบเหมือนแม่น้ำใหญ่ๆคือแม่น้ำคงคายมุนาอจิลวดีสรภูมหีแม่น้ำเหล่านั้นไหลไปถึงมหาสมุทรแล้วย่อมละชื่อและโคตรเดิมหมดถึงการนับว่ามหาสมุทรนั่นเองฉะนั้น ดูกรภิกษุทั้งหลายแม้ข้อที่วรรณะสี่จำพวกคือกษัตริย์พราหมณ์ถึงการนับว่าเป็นพระสมณะสักยบุตรทั้งนั้นนี้ก็เป็นธรรมอันน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีมาประการที่สี่ ดูกรภิกษุทั้งหลายแม้ภิกษุเป็นอันมากจะปรินิพพาน ด้วยอนุปาทิเศษนิพพานธาตุนิพพานธาตุก็มิได้ปรากฏว่าพร่องหรือเต็มด้วยภิกษุนั้นเปรียบเหมือนแม่น้ำทุกสายในโลกย่อมไหลไปรวมลงในมหาสมุทรและสายฝนก็ตกลงสู่มหาสมุทรมหาสมุทรก็ไม่ปรากฏว่าพร่องหรือเต็มฉะนั้น ดูกรภิกษุทั้งหลายแม้ข้อที่ภิกษุทั้งหลายจะปรินิพพานด้วยอนุปาทิเศษนิพพานธาตุนิพพานธาตุก็มิได้ปรากฏว่าพร่องหรือเต็มด้วยภิกษุนั้นนี้เป็นธรรมอันน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีมาประการที่ห้า ดูกรภิกษุทั้งหลายธรรมวินัยนี้มีรสเดียวคือวิมุตติรสเปรียบเหมือนมหาสมุทรมีรสเดียวคือรสเค็มฉะนั้นดูกรภิกษุทั้งหลายแม้ข้อธรรมวินัยนี้มีรสเดียวคือวิมุตติรสนี้ก็เป็นธรรมอันน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีมาประการที่หก ดูกรภิกษุทั้งหลายธรรมวินัยนี้ มีรัตนะมากมายหลายชนิดในธรรมวินัยนั้นมีรัตนะเหล่านี้คือสติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปด เปรียบเหมือนมหาสมุทรมีรัตนะมากมายหลายชนิด ในมหาสมุทรนั้นมีรัตนะเหล่านี้คือ แก้วมุกดา แก้วมณี แก้วไพฑูรย์ สัง ศิลา แก้วประพาน เงิน ทอง ทับทิม แก้วมรกต ฉะนั้น ดูกรภิกษุทั้งหลาย แม้ข้อที่ธรรมวินัยนี้มีรัตนะมากมายหลายชนิด อริยมรรคมีองค์8นี้ ก็เป็นธรรมอันน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีมา ประการที่7ดูกรภิกษุทั้งหลาย ธรรมวินัยนี้เป็นที่พำนักอาศัยสิ่งมีชีวิตใหญ่ๆ ในธรรมวินัยนั้นมีสิ่งที่มีชีวิตใหญ่ๆเหล่านี้คือ พระโสดาบัน ท่านผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล พระสกทาคามี ท่านผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งซึ่งสกทาคามิผล พระอนาคามี ท่านผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งซึ่งอนาคามิผล พระอรหันต์ ท่านผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นพระอรหันต์ เปรียบเหมือนมหาสมุทร เป็นที่พำนักอาศัยของสิ่งมีชีวิตใหญ่ๆ ในมหาสมุทรนั้นมีสิ่งที่มีชีวิตใหญ่ๆเหล่านี้คือ ปลาติมิ ปลาติมิงคระ ปาติมิติมิงคระ อสูร นาค คนธรรพ์ แม้เมื่อมีร่างกายใหญ่ประมาณ100โยชน์ 200โยชน์ 300โยชน์ 400โยชน์ 500โยชน์ฉะนั้น ดูกรภิกษุทั้งหลาย แม้ข้อที่ธรรมวินัยนี้เป็นที่พำนักอาศัย สิ่งที่มีชีวิตใหญ่ๆ ท่านผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นพระอรหันต์นี้ ก็เป็นธรรมอันน่าอัศจรรย์ ไม่เคยมีมา ประการที่8 ในธรรมวินัยนี้ ที่ภิกษุทั้งหลายเห็นแล้วเห็นแล้ว พากันยินดีอยู่ในธรรมวินัย ดูกรภิกษุทั้งหลาย ในธรรมวินัยนี้ ในธรรมวินัยนี้มีธรรมอันน่าอัศจรรย์ ไม่เคยมีมา8ประการนี้แล ที่ภิกษุทั้งหลายเห็นแล้วเห็นแล้ว พากันยินดี อยู่ในธรรมวินัยนี้ ลำดับนั้นแล พระผู้มีพระภาคทรงทราบเนื้อความนี้แล้ว ได้ทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า ฝนคือกิเลสย่อมรั่วรดสิ่งที่ปกปิด ย่อมไม่รั่วรดสิ่งที่เปิด เพราะฉะนั้นพึงเปิดสิ่งที่ปกปิดไว้เสีย ฝนคือกิเลสย่อมไม่รั่วรดสิ่งที่เปิดนั้นอย่างนี้ จบสูตรที่5